สวัสดีครับพ่อน้องอาร์ท ชาแนลครับ วันนี้ขอพูดเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งอีกสัก EP เนาะครับ ว่าเราลงหลังจากเราลงทะเบียนแล้วเราต้องเตรียมอะไร ไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับ เตรียมเงินอย่างเดียวครับ ที่จะไปสมทบทุนรัฐบาลครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย ให้พี่น้องชาวนาเกษตรกรเนี่ยเตรียมเงินครับ ใครไม่มีก็ไปกู้ครับ ไปกู้ไปยืมเพิ่มภาระหนี้ครับ ผมฝากถึงรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะนายกเศรษฐาแล้วก็ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเนาะ พวกท่านคิดอะไรอยู่ครับ ชาวนานี่ไม่มีจะกินแล้วครับตอนนี้ แล้วบางพื้นที่เขาก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว เขาใส่ปุ๋ยไปแล้วบางพื้นที่ แล้วเงิน500ที่จะให้ชาวนาไปสมทบเขาจะเอามาจากไหนครับ เขาก็ต้องไปยืมอีกครับ ไปยืมใครครับ ไปยืมนายทุนครับ <coughs> ขออภัยครับ ไปยืมนายทุน อ้าว แล้วทีนี้มันนายทุนหรือว่าชาวนาได้ประโยชน์ครับ ถามง่ายๆครับ มันชาวนาหรือว่านายทุนได้ประโยชน์ แล้วปุ๋ยพวกคุณที่พูดมาแต่ละสูตรนี่ชาวนา แม่งมึงใส่หน้ากูได้หรือเปล่าวะ อย่างว่าล่ะครับ ทำไมอิสราเอลเขาอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเขาถึงรวย ก็เพราะว่ารัฐบาลเขาเอาใจใส่ปุ๋ยเขาก็เอาปุ๋ยเกรดดีมาให้ครับ ส่วนของไทยครับ ไม่รู้ล่ะ <coughs> เขาเอามาขายไม่รู้ปุ๋ยอะไร รัฐบาลก็ไม่ได้ตรวจส่องดูแลให้ดีกับประชาชน บางคนตอนอยากเป็นรัฐบาลเนาะ สัญญานู่นสัญญานี่ อันนี้ไร่ละพันเขาก็ไม่ได้ <coughs> ที่จริงเนี่ยผมว่าถ้าเอาโครงการไร่ละพันของลุงตู่กับคนละครึ่งของลุงนิดเศรษฐานี่ผมเลือกถ้าให้ผมเลือกจากใจผมเลยก็คือผมจะเอาไร่ละพันครับ เพราะว่าไร่ละพันอาณาผมที่ลงทะเบียนไว้นี่ประมาณ9ไร่นี่ยังได้ 9,000 ครับ 9,000 นี่ผมเอาไปจับจ่ายใช้สอยเอาให้ลูกไปโรงเรียน ซื้ออาหารซื้ออะไรนู่นนี่นั่น ผมยังได้เงินสดมาครับ ไปจับจ่ายผมจะไปซื้ออะไรก็ได้ ที่จำเป็นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผม แต่นี่ไม่ได้เลยครับ ผมต้องหาเงิน ผมต้องหาเงินเพื่อจะไปเอาอีก ไปเอาปุ๋ยอีก แล้วมันจำเป็นมันเรื่องอะไรครับ ชาวนานี่ไม่ได้รวยนะครับ ชาวนาไทย <coughs> มีแต่เป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้ เพราะว่าทำนาก็ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรหลายๆอย่าง วัดไอปุ๋ยชีวพันธุ์ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง ดูดน้ำเข้าดูดน้ำออกอีกครับ บางคนสัญญาดิบดี พอได้พ่อเข้ามาแล้ว ก็ไม่เอาอะไรแล้วไม่ดูอะไรแล้ว ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ แต่ตอนจะเป็นนี่สัญญาอย่างโน้นอย่างนี้ซอฟต์พาวเวอร์อย่างนั้นอย่างนี้ตายเลยครับ ถ้าโครงการอย่างนี้ยังเกิดอยู่เนี่ยรัฐบาลเนี่ย ฝากท่านนายกท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนี่ดูแลนะครับ ฟังครับ ฟังเล่นโทรศัพท์เล่นโซเชียลนี่ฟังเกษตรกรชาวไร่ชาวนาตัวน้อยๆอย่างผมนี่พูดหน่อยอย่าไปฟังแต่ลูกน้องท่านครับ เขาไม่พูดหรอกครับ เขาไม่พูดหรอกสิ่งที่ท่านไม่อยากได้ยิน เขาไม่พูดหรอกครับความที่มันไม่ดีไม่งาม เขาไม่พูดให้ท่านฟังหรอกครับ เขาจะพูดแต่ว่าโครงการนี้มันดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะท่าน ชาวนาได้ประโยชน์อย่างนั้นนี้ ถ้าท่านอยากทำจริงท่านเรียกเชิญชาวนานี่ไปถามเลยครับ เขาต้องการอะไร ความเป็นอยู่การใช้ชีวิตของชาวนานี่เขาต้องการอะไรมากที่สุด บางทีผมว่าโครงการคนละพันของลุงตู่นี่จะดีกว่านะครับทำไปทำมาท่านจะเสียคะแนนนะครับ ผมจะบอกให้อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของชาวนานะครับ ผมจะบอกจะเตือนรัฐบาลด้วยความหวังดี บางคนก็พูดว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปแซะ ทำไมไม่ไปแซะไอ้ก้าวไกลพรรคสีส้มเอาเขายังไม่ได้บริหารประเทศ เขาเลือกตั้งมาที่หนึ่งเนี่ยพวกท่านก็ไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลแล้วก็ว่าผมอีกว่าทำไมอวยแต่ลุงตู่เอาก็ลุงตู่เขาเงินสดให้นะเขาเป็นเงินให้ผมจะไปว่าเขายังไง ก็เขาทำดีล่ะถ้าทำดีผมก็ชมทำไม่ดีผมก็ด่าไม่ว่ารัฐบาลไหนครับ ฝากบอกรัฐบาลไว้อย่างนี้ด้วย ถ้าทำดีผมก็ชม ถ้าพรรคท่านทำดีอย่างเป็นที่เรียกๆค่าน้ำค่าไฟมันลดผมว่าดีครับ ดีเลยเป็นประโยชน์กับประชาชน แต่ว่าตอนนี้ค่าครองชีพประชาชนสูง น้ำมันดีเซลนี่ลิตร30กว่าบาท33บาท นี่แล้วแบบนี้ประชาชนชาวไร่ชาวนาจะอยู่ยังไงครับ ทั้งส่งลูกไปโรงเรียนอีกตายพอดีครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องพ่อน้องอาร์ตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาพูดมาจากับพี่น้องอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ